มีใครที่ชอบทานเครื่องดื่มระหว่างวันแบบผมบ้าง ที่ต้องการเก็บอุณหภูมิให้มันเย็นนะครับ เวลาทานแล้วมันชื่นใจนะ ผมขอแนะนำเจ้าตัวนี้นะครับ แก้วเก็บความเย็นในแบรนด์ Civago นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับออกแบบมานะครับ เอาใจสาวๆเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าสีแต่ละสีที่มีให้เลือกนะครับ สีมันหวานแหววซะเหลือเกินนะครับ เจ้าตัวแก้วตัวนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รูปแบบการใช้งานของแก้วตัวนี้นะครับ จะมีในส่วนของจุกด้านบนนะครับ ปิดในส่วนของจุกไว้สำหรับดื่มแบบนี้นะครับ และนะครับจะมีฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งกรณีที่เราต้องการใช้เป็นหลอดดูดนะครับ เราก็สามารถดันขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ใช้เป็นหลอดดูดได้ด้วยนะครับ ในเรื่องของสเปคแก้วตัวนี้นะครับ เก็บความเย็นได้ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็เก็บความร้อนได้ที่ สิบสอง ชั่วโมง ถือว่าได้ทั้งวันเลยนะ แก้วตัวนี้นะครับเก็บความเย็นเนี่ย และการจับถือแก้วตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ด้านบนเขาเป็นลักษณะของยางแบบแข็งๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นยางนะไม่ต้องกังวลว่ามันจะแตกหักนะครับ เราสามารถพกถือได้แบบนี้ง่ายๆสะดวกสะดวกเลยนะครับ ส่วนเรื่องขนาดความจุของเจ้าแก้วตัวนี้นะครับ ได้ที่ขนาด เก้าร้อย มิลลิลิตรนะครับ ใส่กาแฟได้สบายๆเลย วัสดุของแก้วเก็บความเย็นตัวนี้เป็น stainless steel เกรดสามหนึ่งหก นะครับ ลักษณะการเคลือบของเจ้าแก้วตัวนี้นะครับ ด้านล่างจะเป็นลักษณะการเคลือบแบบเงามันเงาๆแบบนี้ และด้านบนนะครับจะเป็นการเคลือบแบบให้จับกระชับมือนะครับ แบบด้านๆนิดนึงนะครับ บวกกับลวดลายของเจ้าแก้วตัวนี้ด้วยนะครับ และความพิเศษของแก้วตัวนี้นะครับเขาให้พวงกุญแจน่ารักน่ารักแบบนี้มาให้นะครับ เราสามารถมาคล้องกับเจ้าตัวที่จับแก้วได้ด้วยนะครับ แบบนี้เลยน่ารักไหมครับ และตอนนี้ผมก็ได้แก้วน่ารักน่ารักแบบนี้มาใช้งานแล้วนะครับ ต้องบอกว่าน่ารักมากๆเลยพวงกุญแจตัวเนี้ยเดี๋ยวผมไปทานเครื่องดื่มเย็นๆชื่นใจก่อนนะครับ และที่สำคัญนะครับ ใครอยากได้แก้วตัวนี้พิกัดอยู่ที่ด้านล่างซ้ายมือนะครับ สามารถกดสั่งซื้อก็ได้เลยนะ ไปก่อนครับ ไปก่อนนะ